สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่ช้างจะมาจับ3ตัวบนคู่ตกให้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่31แล้วเนาะ ก็ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงถูกนะคะ มาเรามาจับคู่กันเลยนะคะ ขออ่านฝากอ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมดูหลักร้อยบนอันนี้ก่อนนะคะ พี่ช้างจะไม่พูดแล้วจะให้ดูเฉยๆนะคะ งวดแรกเขาจะออกแบบนี้เนาะ มาดูงวดที่2กันค่ะ เขาออกแบบนี้เนาะงวดแรกเนาะ งวดที่2เขาออกแบบนี้นะคะ งวดที่2ออกแบบนี้นะคะ งวดที่3ออกแบบนี้นะคะงวดที่3ออกแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เป็นแบบนี้นะคะ มาดูงวดนี้กันค่ะ งวดนี้ได้ตัวนี้นะคะ หลักร้อยบนนะคะแต่ว่าหลักร้อยบนของเรายังมีอีกสูตรที่เราเคยเทียบชนกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดูค่ะ จะเป็นสูตรนี้ใช่ไหมคะที่เขาชนกันเลข8นะ จะเป็นสูตรนี้กับสูตรนี้นะคะ แล้วก็จะมี สูตรอันนี้ใช่ไหมคะที่เราเทียบชนกัน3สูตรนี้เขาชนกันเลข8นะคะหลักร้อยบนนะคะแต่ว่าอีกสูตรเมื่อกี้นี้เขาเป็นเลข6ใช่ไหมคะหาว่าเราไม่อยากเอาเป็นหลักร้อยบนเราก็เอาไปเป็นวิ่งบนก็ได้นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นพี่ช้างก็ให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวจับคู่ให้เดี๋ยวกลัวคลิปยาวค่ะ เรามาจับคู่กันค่ะ นี่จะเป็นที่พี่ช้างพูดว่า เขาชนกันที่หลักร้อยบนเลข8เนาะไอสูตรเมื่อกี้ได้ตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นหลัก10บนของเราก็คัดออกมาก็เอาประมาณนี้ก็พอนะคะเลข5ไม่เอาแล้วนะหลักหน่วยบนของเราหาว่าท่านใดชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นนะคะแต่ว่าพี่ช้างจะจับให้ทั้งหมดนะเวลาจับให้เสร็จแล้วท่านก็เลือกเอาเองนะคะ6 นะ 6 9 4นะคะ โอ้ พี่ช้างจับให้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ความจริงพี่ช้างต้องจับเลข8ก่อนใช่ไหมคะแต่พี่ช้างลืมไปจับเลข6ก่อนไม่เป็นไร จับอันไหนก็เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็น เลข6เนาะหลักร้อยเลข6อยู่ข้างบนนะคะถ้าเป็นเลข8ก็อยู่ด้านล่างนี้นะคะท่านผู้ชมเอาอย่างนี้นะ ตอนนี้เลขอั้นไปเลยเลขของพี่ช้างอั้นเลยนะคะอั้นแล้วนะคะ อั้นแล้วตอนนี้ตัวนี้ก็อั้นไปหมดแล้วนะนี่ก็อั้นนี่ก็อั้นนะคะนี่ก็อั้นอันนี้น่าจะไม่อั้นนะนี่ก็อั้นนะคะแล้วก็ นี่อั้นนะคะ อั้นเยอะมากเลยนี่ก็อั้นนะคะ แล้วก็2ตัวบนของเราเนี่ยอั้นเหมือนกันหมดเลยนะคะนี่ก็อั้นค่ะนี่ก็อั้นค่ะท่านผู้ชมเอ้ยเอายังไงดี รู้สึกว่าอั้นเยอะมากเลยนะคะ อั้นเยอะมากๆเลยค่ะ อั้นไปหมดแล้วอ่ะตอนนี้เนี่ยพี่ช้างถึงว่าไม่อยากลงประมาณนั้นแต่ว่า ถ้าลงไปแล้วเจ้ามือมันก็ต้องดูอยู่ดีเนาะมันก็ต้องดูอยู่แล้วนะส่วน3ตัวบนตรงของเราก็มีประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่ช้างจะบอกให้ว่าจะเอาตัวไหนบ้างนะ ถ้าหาว่าหลักหน่วยบนเนี่ยเลข8เนี่ยไม่น่าจะมาหรือเปล่า ตัวนี้คัดออกเลยนะคะตัวนี้ไม่น่าจะมานะคะ ตัวนี้ไม่น่าจะมา เอาอย่างนี้ ท่านผู้ชมแคปไปเลยแต่ว่าพี่ช้างจะคิดออกตัวที่ไม่น่าจะมานะคะจะเหลือแค่กี่ตัวนะคะอันนี้ไม่มาเนาะไม่น่าจะมาอันนี้ก็ไม่น่าจะมาอันนี้ก็ไม่น่าจะมานะคะ แล้วก็ ส่วนฝั่งนี้ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะมานี่ก็ไม่น่าจะมานะคะ ส่วนนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ กี่ตัวแล้วอ่ะคัดขว้างเลยตัวนี้นะคะ ไม่น่าจะมานะ เหลือแค่กี่ตัวท่านผู้ชมตัวเด่นๆนะตัวเด่นๆก็อาจจะอยู่ แถว หาว่าหลักสิบของเราเนี่ยหาว่าหลักสิบของเราเขามาเลข9ก็ต้องเป็นแนวนี้นะคะแนวข้างแนวนี้หาว่าหลักสิบบนของเรามาเลข7เราก็ต้องเป็นแนวนี้นะหรือหลักสิบเป็นเลข4ก็ต้องเป็นแนวนี้หรือเอา ถ้าเป็นเอาหลักร้อยบนเป็นเลข4เลข6ก็ต้องเป็น แนวนี้นะถ้าจะเอาหลักสิบเลข4นะคะ ก็ประมาณนี้นะมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแต่เลข0นี่พี่ช้างไม่มีนะคะหาว่าท่านใดอยากจะจับใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะ หาว่าท่านใดอยากจะใส่ก็ต้องเอาเป็นเลข0นี่อยู่หลักร้อยบนนะคะสมมุติว่าเลข0ถ้าท่านอยากใส่นะก็อยู่หลักร้อยบนนะคะหาว่าท่านอยากจะจับอีกทีนะคะ แต่ว่าพี่ช้างไม่ได้จับให้แล้วนะคะ ถ้าหาว่าเอามาเปรียบเทียบกับในสูตรอันนี้ของเรานะถ้าหาว่าเอามาเปรียบเทียบนะคะเราก็เอา6มาใส่ เอา8มาใส่ใช่ไหมคะถ้าหาว่าเราเอาตัวเน้นเนี่ย แบบนี้เอา6มาใส่ เอา8มาใส่ใช่ไหมคะถ้าเราเอาตัวนี้นะคะ แต่ว่าพี่ช้างไม่ได้จับให้อยู่นะคะ อันนี้ ก็เอา6ใส่ เอา6ใส่6ใส่8ใส่6ใส่8ใส่เท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมนะก็อยู่แถวข้างบนนี้นะคะอยู่แถวด้านบนนี้นะหาว่าท่านใดชอบก็อยู่ด้านบนนี้นะคะ มีกี่ตัวเร็วนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ถ้าเราใส่ตรงๆน้อยๆอันนี้คือเลขตรงนะท่านผู้ชมเอาอยู่ที่ว่าเราโชคเรามายังไงเราก็เอาแบบนั้นก็พอนะคะเราไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรเยอะเราก็เอาตรงๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ช้างจะให้วิ่งบนค่ะ มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมถ้าหากว่าท่านชอบ0ก็เอา0มาใส่แค่นั้นเอง0ใส่0ใส่0ใส่เท่านั้นเองนะคะหากว่าชอบ0นะถ้าไม่ชอบ0แต่ของพี่ช้างนี่พี่ช้างจะเน้นแค่นี้ก็พอนะเราเผื่อว่าเขาไปตัวกันแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวเน้นนี่จะเป็นตัวกันนะคะหลักร้อยบนหลักสิบบนของเราก็มีประมาณนี้วิ่งบน เอาแบบนี้นะแต่ตอนแรกที่พี่ช้างลงไปจะเป็นเลข8เนาะแต่พี่ช้างก็แบบกลัวเขามาออกตัวนี้ ตัวนี้ก็เด่นเช่นกันนะที่หลักร้อยบนของเราที่มันชนกันนะเราก็เอามาวิ่งตัวนี้ด้วยนะ ก็มีประมาณนี้ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้โชคดีและถูกเลข วันที่1พฤศจิกายนนี้นะคะก็ขอให้ท่านจงโชคดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ